พี่ครับพี่ครับพี่ตกปลาบ้างสิครับพี่เออ และนี่คือรายการเริ่มไปจากศูนย์กับรายการที่จะทำให้คุณนั้นเล่นสายฟรีได้แบบมีประสิทธิภาพกับ อี พี ที่แล้วที่เราไปหาหิน enchant แบบงมผุดนมว่ายบุไปตอดไปตอดมาจนมีเงินมาห้าแสน เยี่ยมไปเลย และนี่คือภารกิจใหม่ที่เราจะต้องทำ นั่นก็คือ ผมตื่นเต้นมากเลยครับผมกับอ่าอีเวนต์ปลาวาฬนะครับเขาจะให้เราไปตามหาของสี่อย่างนั่นคือไปเก็บคลื่นทองคำนั่นเองนะครับผมทองคำอืมแน่นอนเราก็รับปากที่จะทำนะฮะและสิ่งของสี่อย่างนั้นจะปรากฏอยู่ในแมปนี้ตามระยะเวลาที่มันจะกำหนด เออเอาง่ายๆคือมันสุ่มเกิดนะครับจัดไปเลยพ่อหนุ่ม ผมก็เลยยอมเสียสละเงินสักเล็กน้อยเพื่อการซื้อเรือที่แรงที่สุดเพราะเรืออีเวนต์นั้นผมขี้เกียจขับมาแล้ว จัดไปเลยดิครับผมคนนักแข่งแค่นี้ผมไม่ล่วงแน่นอนเพราะผมแม่งโคตรรวยจัดเลยว่ะตอนเนี้ยจัดไปเลยดิครับ และด้านหน้านั้นก็คือหนึ่งในชิ้นส่วนหนึ่งในสี่ชิ้นที่เราจะทำการไปตกแต่มันไม่ง่ายเลยใช่แล้วครับเพราะว่า มันตกยากมากๆนะครับผมถ้าเราเข้าไปในเซิร์ฟรวมแล้วแล้วก็มันจะมีแค่หนึ่งคน เท่านั้นที่จะตกมันได้ บางทีมันก็จะสองทับสองก็จะมีแค่สองคนเท่านั้นที่จะตกมันได้แต่นี่ไม่ใช่ เพราะนี่คือเซิร์ฟออโรราไอ้คนจะบอกผมว่าพี่ไม่ซื้อไม่เติมไม่ขอก็จริงแต่พี่เซิร์ฟออโรราใช่ครับผมมันก็ต้องโปรโมทเซิร์ฟออโรรากันบ้างนะครับ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นใครจะไปเล่นเซิร์ฟออโรรากับผมกันละเนี่ยเหงาตายพอดี เฮ้ยได้แล้วเหรอโอเคครับผมมันรู้สึกที่ผมจะไม่ดีใจเลยสักเล็กน้อย <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ จอมไอ้ไอ้ไอ้อันเนี้ยคือแม่งยากมากๆนะฮะ ใครที่จอมมาแล้วก็จะรู้ดีว่ามันออกยากเหมือนกันนะครับผมโอเคไม่เป็นไรและหลังจากนั้น เราก็ต้องรอระยะเวลาที่มันจะเกิดใหม่อีกรอบแต่บางทีลำแสงสีทองก็อาจจะเกิดก่อนนั่นคือลำแสงของบาวานเพชฌฆาตนะครับที่เราจะไปตก มันคืออีเวนต์นั่นแหละนะฮะก่อนที่มันจะหายไปเฮ้ย วันเสาร์นี้อัปเดตนี่หว่า เอช เค อัปเดตใหญ่เมืองแอตแลนติดผมก็เลยตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าไปลำแสงพิฆาตตรงนั้นอ่ะ มันมาแล้วลำแสงพิฆาตแอนเต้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 นโอ้วันวันไม่ทำอะไรเลยจริงๆแล้วนะครับผมมันก็ ไม่มีอะไรทำอ่ะเออผมก็ต้องมานั่งรออีเวนต์นะครับเพื่อทำการอ่านคลิปต่อไปแบบนี้ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะมันไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับ มาจัดไปเลยครับผมและตอนนี้มันก็มาแล้วครับกับลำแสงสีทองพวกเลยทำการรีเวลาทิ้งไปเลยเราจะเน้นทำการตกตอนคืนเท่านั้นเพราะว่าแสงมันจะสวย และก็มีออโรราอีกด้วย แจ่มไปเลย ผมก็เลยทำการดึงด้วยความโหดร้าย และมันก็มาแล้วครับ กับวาฬติดลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โฮ ผมนึกว่าเมกาโลดอน what the fuck และการที่ดึงมันได้นั้นก็ มันก็ง่ายกว่าเมกาโลดอนหรือเปล่าวะ หรือผมคิดไปเอง ง่ายอยู่ง่ายอยู่เออ และนี่คือ อี พี ที่เราจะหาเบ็ดลุง ที่จะทำการติดสถานะพรุนั่นเองนะครับผม จะทำการให้ปลานั้นเป็นลุงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงได้นั่นเองนะครับ โอเค very good แต่ตอนนี้ตกตัวนี้ไปก่อน <laughs> เพื่อเราจะได้ใช้ประโยชน์จากมัน เพราะว่าในการที่เราจะตกหาสี่อันนั้นไปเรื่อยๆ มันจะเป็นอะไรที่ยากมาก แต่ถ้าเราเอาปลาตัวนี้เป็นแรก มันจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่านั่นเองนะครับ โอ้โห โอ้ ได้อยู่ เออ เรียบร้อย เมื่อเราตกลำแสงสีทองเสร็จแล้ว เราก็ต้องมามึนๆงงๆต่อกับ เฮ้ย เฮ้ย เกิดแล้ว เกิดแล้ว สาหร่ายปรากฏขึ้น บนท้องทะเลสุดท้าทิ้ง จัดไปเลย และนี่มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งอัน จริงๆแล้วอันไอไอสาหร่ายพวกนี้นะครับ มันจะ drop เกิดในแต่ละเกาะ และเกาะที่ผมคิดว่าหายากมากๆก็คือเกาะเห็ดนั่นเอง แล้วเมื่อไหร่มันจะเกิด <laughs> บางทีมันก็เกิดแต่เกาะซ้ำๆกันแบบนี้ จะทำให้ผมนั้นปวดหัวกุมขมับกันเลยทีเดียว ใช่แล้วเราก็ต้องตกต่อไปนะทาเคจิ บางทีมันก็แทบไม่ออกมาเลยครับ ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ เออ เรียบร้อยได้แล้วครับผม Very good ร้านบิวปกรณ์ช็อป ตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพ เออแมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะ อย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวร และผลต่างๆอีกมากมาย แอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ และหลังจากนั้น ผมคิดว่าผมควรที่จะเอาวาฬไปแลกดีกว่า ถ้าเรารอระยะเวลาเกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราน่าจะแห้งแน่ๆ ผมก็เลยทักไปหาคนในกลุ่ม และบอกว่าผมขอชิ้นส่วนอีเวนต์ได้ไหม พร้อมกับแลกปลาวาฬยักษ์อันนี้ ไปสะสม <laughs> ใช่ คุณทำเป็ดไปแล้วไง ผมแค่ขอแลกกับคุณ ใช่ผมไม่ขอแต่ขอแลก ขอเหมือนกันหรือเปล่าวะ ใช่เราแลกเราไม่ขอแต่แลก <laughs> มันจะเหมือนกับไม่ขอยังไง มันก็คือแลกแต่เราไม่ขอ แต่เราแลก คิดจัดไปครับ ก็เพื่อขอแลกเลยครับพี่ เร็วๆผมไม่รู้ผมจะพิมพ์อะไร แต่ผมบอกในกลุ่มไปแล้วนี่หว่า เฮ้ย ให้จริง บอกแล้วของจริงจัด เป็นการยื่นบูยื่นแมวเท่ พอมีเหตุผลมากๆนะครับ เฮ้ย ได้มาแล้ว อันนี้เอาก่อนไหนไม่รู้อ่ะที่ที่รู้เอาไปก่อน <laughs> เอาไปเลยครับพี่ ผมพร้อมที่จะถวายปลาวาฬยักษ์นี่ให้ จัดไปเลย นี่ยื่นหมูยื่นแมวเป็นไงล่ะอย่าบอกแล้วมีชิ้นหนึ่งอ่ะ มีหรือเปล่าแต่พี่หนึ่งแลกหนึ่งนะยื่นหมูยื่นแมวเข้าใจไหม หรือว่ามาอีกวะ หรือเปล่าเฮ้ย แบบนี้เราก็เท่ากับว่าเรามีสามชิ้นหรือเปล่าครับเราขายในหนึ่งชิ้น และในที่สุดนะครับ ผมก็ต้องทำการไปส่ง quest และก็ขายในหนึ่งชิ้นครับก็คือ สาหร่ายมันก่อเหตุนั่นเอง ไอ้แย่แล้วแล้วเมื่อไหร่มันจะเกิดแล้วเนี่ย <laughs> ก็ส่งของไปก่อนแล้วกันนะครับ ให้ตายเถอะ หลังจากที่เราส่งของเรียบร้อยแล้วก็บอกว่ามันจะไม่ครบนะจ๊ะหนู หนูต้องไปหามาบนเกาะเหตุนะหนู รู้หรือเปล่า มันก่อเหตุอย่างนั้นเหรอแต่บางทีมันก็ยังไม่เกิดและมันไม่เอาชิ้นส่วนซ้ำแบบนี้ด้วย <laughs> ผมขอแลกชิ้นส่วนซ้ำได้ไหม <laughs> ให้ตายเถอะ และในที่สุดปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริงครับสาหร่ายบนเกาะเห็ดได้เกิดขึ้นมาแล้วจนผมนั้นต้องมุ่งหน้าไปตกแบบรวดเร็วและสิ่งที่ไม่คาดคิดหลังจากนี้ก็เกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้ตกแบบง่ายๆขนาดนั้นอ่ะ อ่าจำไปเรื่อยเลยครับ <laughs> และนี่คือสาหร่ายที่โคตรจะกวนตีนเพราะผมตกแทบจะไม่ขึ้น ได้โปรด ได้โปรดมาหาผมเถอะผมขาดแค่ชิ้นเดียวเนี่ย <laughs> ผมจะได้จบอีเวนต์นี้และก็เอาเบ็ดพุไปครอบครองและนอนกอดจูบรูปคำอย่างหนามหนมใจสุดๆบ้าไปนั่นแต่สุดท้ายมันก็จะไม่เป็นอย่างที่ผมหวังเพราะว่า ผมตกมันไม่ขึ้น <laughs> เรียบร้อยและลำแสงอันนั้นก็ได้หายไปต่อหน้าต่อตาผมเอ่อ very good <laughs> และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำใจอยู่สักพักหนึ่ง กับบนท้องทะเลอันกว้างใหญ่ และก็มาจบที่ ปลาวาฬทองคำอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้สาหร่ายยังไม่เกิดเลยนะครับแล้วก็มาต้องตกปลาวาฬรอแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆว้าวขอสักตัวหนึ่งก็โอเคนะเผื่อมีใครบางใครบางคนนะครับ มาแลกสาหร่ายเห็ดกับผมแต่ตอนนี้ผมขอหาวานไปก่อนแล้วกัน <laughs> หลังจากที่ผมชักก็เลิกวานจนยกขึ้นมาได้ แล้วก็ตกไปเรื่อยๆและสิ่งที่ประกาศขึ้นก็เกิดต่อหน้าต่อตาของผมนั่นก็คือเฮ้ยเฮ้ยสาหร่ายเห็ดมันเกิดอีกแล้วผมก็เลยทำการสี่คูณร้อยได้วิ่งไปตรงนั้น และก็เกี่ยวแบบต่อเนื่องไปเลยนับร้อยครั้ง เออเรามาดูกันว่าเราจะได้ไหม <laughs> quest อันนี้มันกวนตีนจริงๆนะเนี่ย ดีนะที่มันเกิดเหตุแบบรัวๆแบบนี้ทำให้เรานั้นใช้เวลาได้ไม่นานเท่าไหร่ ก็มาดิครับ และหลังจากนั้นผมก็ทำการตกสาหร่ายเห็ดได้ตามใจปรารถนาของผมจริงๆ เว้ยเสร็จแล้ว แต่ผมจ่อมเบิ้ลไปหนึ่งใช่แล้วมันอันนี้อย่าบอกนะอันอันนี้อย่าบอกนะอันนี้มันคือสองทับสองนะ เฮ้ยจริงด้วยมันคือสองทับสองผมก็เลยทำการที่จะจ่อมมาแค่หนึ่งอัน แล้วก็ไปส่ง quest แบบรวดเร็วเลยครับเพราะไม่อย่างนั้นมันเสียเวลามากๆ yes ได้แล้ว และหลังจากนั้นเราจะทำการเก็บคลื่นทองคำ ปู้มาแล้วเราจะได้ทั้งเรือได้ทั้งเห็ดสุดแสนแรนั่นเองนะฮะเมื่ออัปเดตนะครับผมเบ็ดอันนี้ก็จะหาไม่ได้อีกแล้ว แหล่แน่นอนครับนั่นนอน จัดไป มาแล้วครับลุง <laughs> ไปหาได้โคตรนานเลยด้วย ให้ตายเถอะและเราทำการส่งเฟซแบบรวดเร็วปุ๊บเรียบร้อย cutscene ครับ cutscene แล้วก็ทำการ ยิง ทองคำคลื่นทองคำทำการเก็บคลื่นเอาไว้นะครับนี่ดูดคลื่นมาเลยปึ๊บ และนี่ก็คือคลื่นทองคำและหน้าตาคลื่นทองคำที่ ที่เออนั่นแหละฟ้าบเรียบร้อยครับย่อคลื่นอืมและเหลือก็บ้างระเบิดตุ้มโอเครู้เรื่อง <laughs> ควันไหม้เลยแล้วเอาเรือเสียมาให้ผมด้วยนะ เยี่ยมไปเลย และหลังจากนั้นนะครับเบ็ดก็จะเข้ากระเป๋าเลยภายในทันทีแบบนี้เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยนี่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 เจอแล้วนี่และนี่คือเบ็ด เบ็ดผุนั่นเองนะครับผม เยี่ยมไปเลย และเป็นการที่มี skill ในการตกวาฬแบบโคตรอภิมหาโคตรตึงเป็นการลดความเร็วของวาฬลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทำให้เรานั้นเยอะจบไวขึ้นภายใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และตอนนี้เรือติด เออผมเอาเรือใหม่ก็ได้ครับพี่ <laughs> ผมขอเรือลำใหม่เลยเรือที่ได้มาเมื่อกี้แบบสดๆดูที่เขาจะซ่อมให้ผมหรือยัง เรือออกมาครับ นี่เรือลำใหม่อีเวนต์เรืออีเวนต์นี่ นี่และนี่คือหน้าตาเรือใหม่นั่นเองนะครับผม very good ไปเลยและหลังจากนั้นเราต้องทำการรี เบ็ดอันนี้ก่อนเพื่อทำการเล่นได้นั่นเองนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเราอาจจะเล่นไม่ค่อยได้ เพราะว่า เราอยากได้ร่อไวสุดๆไม่เป็นไรเรามีหินรีแม่งโคตรเยอะนะฮะแบบนี้หวานเจี๊ยบแน่นอน โคตรตึงและหลังจากนั้นเราก็ทำการมุดลงมาใต้ดิน เพื่อทำการรีเบ็ดอันนี้นั่นเองนะครับ พุ่งลงไปเลย แล้วควักเบ็ดอันนี้ออกมาเพื่อทำการรีให้ได้ความเร็ว ห้าสิบห้าถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะตกได้ไม่มันนั่นเองนะครับผมเราต้องการ enchant นี้สุดๆรีไปเลยขอไวๆเอออ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ามันตอนกลางวันปะโถผมก็เลยทำการที่จะรีท้องฟ้าให้มันเป็นตอนกลางคืนนะครับเอ้ามันสุริยุปราคาไม่ได้ลงไปก็ไม่ได้เหรอ อะไรอ่ะมันก็คือตอนกลางวันที่เป็นตอนกลางคืนนะเฮ้ย ตายเถอะโอ้ผมรีไม่ได้ครับตลอดตอนกลางคืนเท่านั้นนะฮะ <laughs> เออ และหลังจากนั้นเราก็ต้องมารีเป็น ห้าสิบห้าให้ได้ไม่เป็นไรหินเราโคตรเยอะนะครับเพราะว่าเราไปตกมา แบบตกมาแบบดูดันอ่ะเอออือหือ โชค เรา <laughs> ไม่ต้องการโชคครับแต่เราต้องการรอบไวเท่านั้น ที่ จะเป็นอะไรที่ แจ่มมากๆรอบไวจ๋ามาหาพี่เด้อ เออ แท่งควบคุมขนาดใหญ่ขึ้นพะโถ ให้ตายผมชอบความเร็วไงเอาความเร็วมาให้ผมไม่เอาความใหญ่ได้ไหม <laughs> เออให้ตายเถอะมาครับ จึงเฮ้ย โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ใช้เหยื่ออันนี้ไม่เอาผมไม่ใช้เหยื่ออยู่แล้วผมตกรมคมกริบเสมอ เหยื่อไม่ต้อง มุ่งแต่เกี่ยวอย่างเดียว <laughs> มาครับขออีกอันหนึ่ง เออ ผมโชคไก่พันธุ์อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็สามารถที่จะบูสต์ไก่พันธุ์ของเบ็ดได้นะครับ มันก็ดีอยู่แต่มันดีไม่สุดไง เราไม่เน้นโชคไก่พันธุ์เว้ยเราจะเน้นตกไวแบบฟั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 บ เออ แบบนี้ดีจบแล้วครับผมและตอนนี้เราได้มาแล้วนะฮะ กับเบสความเร็วห้าสิบห้า ว้าวก็ดีอยู่โอเคไม่แย่เท่าไหร่นะครับตกได้เออ แล้วก็เป็นเบ็ดเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงด้วยได้อยู่ <laughs> เออปลาลุงจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ ให้ตายเถอะ อ่ะฮะอ้าวเฮ้ย <laughs> ไอ้เกมอัปเดตปะโถในที่สุดนะครับเกมก็อัปเดตต่อหน้าต่อตาผมแบบนี้ทำให้ผมนั้นเฟลจัดไปเลย ไม่เป็นไรเราค่อยเล่นอัปเดตหน้าแล้วกันนะครับทุกคน เฮ้ย ให้ตายชีวิตนะฮะ โอ้โอ้ โอ้ <laughs> รอต่อไปทาเคชิ